โอ้วันนี้ปกติวันนี้ <laughs> ปกติคือคนคน มีแต่ญาติโยมที่เคยมา <coughs> แขก จากทางไกลมาน้อยมาก <coughs> วันนี้เป็นวันพุธที่สาม มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันรำแปดเจ็ดค่ำนะลูกหลาน <coughs> วันพรุ่งนี้แปดค่ำเลยเนี่ยวะเป็นวันพระ วันวันพุธเป็นวันพระนะ เดือนเดือนหนึ่งปีมะโรง พระในวัดของเรายังสามสิบรูปนะ แต่วันนี้ลงมาฉันยี่สิบเจ็ดงดฉันสามนาคหนึ่ง วันนี้หลวงพ่อตอน เที่ยงเที่ยงบ่ายๆคงจะออกเดินทาง ไปพักที่ถ้ำกองเพลนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ วันที่สี่ บิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพล แล้วก็วันที่ห้า บิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพล แล้วก็ตอน บ่ายโมงสี่สิบห้า ขึ้นเครื่องลงกรุงเทพ แล้วก็จะไปวัดธรรมมงคล งานของหลวงปู่ใหญ่วิริยัง เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานิมนต์หลวงพ่อกับปีนี้ก็เอาพอไปได้ แต่ปีต่อไปก็คงจะยกธงเขาเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่ปีนี้คิดว่าดูสุขภาพ สุขภาพร่างกายก็ว่าน่าจะเป็นไปได้พอไปได้ เขาจะไปในงานของท่าน ทุกปีที่ผ่านมาก็เป็นการรวบรวมศรัทธาญาติโยมศิษย์เดียวนิสิตเพื่อสวดอะไรสวดลักขีอิติปิโส เอสวดอิติปิโสสวดแล้วสวดอีกไม่รู้กี่ร้อยจบกี่พันจบ <laughs> แต่หลวงพ่อก็ไปได้ แสดงธรรม แต่วันนี้ทราบทราบข่าวว่าท่านคงจะให้ แสดงธรรมประมาณสัก สิบแปดนาฬิกา ประมาณนี้แหละ ที่ทางคณะกรรมการเขากำหนดมา หลวงพ่อก็คงจะ ไปถึง กรุงเทพ ตอนบ่ายๆคงพักนิดหน่อยก็คงขึ้นแสดงธรรม จากนั้นคงไปพักที่สวนแสงธรรม พักที่สวนวันที่ วันที่หก วันที่หกวันเสาร์ที่หกบิณฑบาตฉันเช้า ที่สวนแสงธรรม วันที่เจ็ด วันอาทิตย์ ก็คงจะบิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม ถ้าไม่มีอะไรก็คงจะกลับ ถ้ามีอะไรก็คงว่ากันไปอีกพิจารณากันอีกเดี๋ยวพิจารณาดู มีอะไร แต่ว่าวันที่สิบสอง วันที่สิบสองจะเลยลงกรุงเทพอีกลูกหลาน งาน โรงพยาบาลศิริราชทำบุญ แต่ทำบุญเนื่องในอะไรหลวงพ่อก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนั่นแหละ แต่หลวงพ่อก็มี มีจดหมาย มีฎีกานิมนต์แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้อ่าน <laughs> ได้รายละเอียด อ่านจบแล้วคือนิมนต์แล้วก็จบยังไม่ได้อ่านในรายละเอียด แต่วันที่สิบสี่ มกรา วัดรวมธรรมของท่านรัตนะ จุดนี้สำคัญนะทอดผ้าป่าเป็นปฐมฤกษ์นะ ท่านรัตนะทอดผ้าป่าเป็นปฐมฤกษ์ทอดเพื่อ เตรียมตัวสร้างพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ประเดิมที่วัดรวมธรรมก่อน เพราะท่าน ทางกรุงศรีโอโต้คุณดนัยจันเจ้าชาย และคณะ จะมารวมกันทอดพระป่าสามัคคีเพื่อหาสมทบทุนในจุดนี้นะ เพราะนั้นหลวงพ่อก็คงจะได้ร่วมงาน วันที่สิบสี่มกราคมและศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคู่ทุกคนนะ ผู้ใดอยู่ในในละแวกนั้นขอเชิญ รวมกัน เริ่มเขียนกอไก่ด้วยกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็ คณะกรรมการก็ประชุมกันเป็นละลอกละลอกเดี๋ยวนี้ประชุมกันเรื่องเจดีย์ อีกไม่กี่วันก็ประชุมกันเรื่องอาคารพิพิธภัณฑ์ ต่อไปก็อาคารภูมิแล้วเกิดเรื่องภูมิทัศน์ ต่อไปก็สรุป พอสรุปเสร็จแล้วก็แปลว่า แปลว่าข้อมูลอยู่ในกำมือของคณะกรรมการหมดแล้วทีนี้ ข้อมูลอยู่ในคณะกรรมการกำมือ จากนั้นก็ปล่อยแบบ แบบแบบให้ผู้ผู้รับเหมา ไปคิดอีกทีหนึ่ง พอผู้รับเหมาคิดเสร็จแล้วก็ เรา ผู้รับเหมาไหนที่ให้ราคา มีจิตใจมีศรัทธา อยากจะมาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่นั่นมั่น ฝากฝีไม้ลายมือ ฝากคุณงามความดี ฝากพิ ฝากผลงานไว้ในแผ่นดินไทย จะฝาก ผลงานไว้ในแผ่นดินไทยให้คน เคารพสักการะกราบไหว้เหมือนกับ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาสบุญมีฤทธิ์ทำ ก็ได้ฝาก ฝีไม้ลายมือไว้ในแผ่นดิน อันนี้ก็เหมือนกันนะ ใครจะฝากฝีมือไว้นะ พระธาตุพนมนครปฐมนครศรีธรรมราชดอยสุเทพเชียงใหม่ ล้วนแล้วแต่คนโบราณเขาฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน จากนั้นก็ท่านก็จากไป ความร่ำความรวยก็ไม่มีใครเอาไปด้วยได้ มีแต่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ ที่เราฝากไว้ นี่ก็เหมือนกันนะหลวงพ่อก็ประกาศหาผู้ มีจิตใจใสศรัทธา มาเริ่มเขียนกอไก่ด้วยกัน หลวงพ่อก็เป็นผู้หาทุน เพราะการสร้างมันก็ต้องมีทุนนั่นแหละ แต่ผู้มีศรัทธานั่นคือเอา เสียสละร่วมกัน ผลกำไรไปหาที่อื่นแต่ผลกำไรในจุดนี้เสียสละร่วมกัน เพื่อฝาก คุณงามความดีฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน <laughs> หลวงพ่อจะ คิดอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เพราะว่าการสาะแสวงหาจตุปัจจัย ก็อย่างพวกเราท่านทั้งหลายหานั่นนะตัวเองหายากไหมหายาก หลวงพ่ออินหายากไปหลวงพ่ออินก็หายากเหมือนกันนะ ผลน้ำลายออกมาไม่รู้กี่หยดต่อกี่หยด จะได้จะกว่าจะได้จตุปัจจัย ที่จะนำมา เป็นค่าแรงค่าช่าง ค่าวัสดุก่อสร้างก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะลูกหลานนะอันนี้ก็เห็น ทุกทุกคนต้องเห็นใจกัน หลวงพ่อก็เห็นใจผู้รับเหมาจะทำยังไงจะไม่ขาดทุน ให้อยู่ได้ พอสมควร แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็ไม่ให้หนักอกหนักใจ จะช่วยเหลือกันอย่างไร พวกหมู่ที่มาทำงานก็คงจะเห็นใจหลวงพ่อเหมือนกันโอ้หลวงพ่อนะ คงจะหาจตุปัจจัยไม่ใช่ของหาง่ายๆ แต่ขนาดเราก็ยังหายาก หลวงพ่อก็คงจะไม่เสกคาถาเป่าฟูดเป่าฟาด เอาเก็บใบไม้มาแล้วก็เสกเป็นเงินเป็นทองคงจะไม่ขนาดนั้นมั้งหลวงพ่อเราฮะ พวกเราก็ต้องได้คิดเหมือนกันนะ พอหลวงพ่อเห็นไหม พูดแล้วกล่าวอีก จตุปัจจัยกันนะค่อยไหลซับไหลซึมมาเรื่อยๆคือที่จะมีผู้ แสดงความจำนง อ้าวท่านไม่ต้องหนักใจครับหลวงพ่อ ผมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมา หลวงพ่อก็คงจะบายใจ เพราะงบตอนนี้ก็ประมาณสักสี่ร้อยล้าน คณะกรรมการพูดนะไม่ใช่หลวงพ่อพูดนะ หลวงพ่อก็พยายามพูดอย่าให้เกินนะตอนนั้นเอง แต่คณะกรรมการก็บอกว่า น่าจะอยู่ บางคนก็ไม่น่าจะอยู่แต่ก็คงจะทะเลถลายถลำถลกไปบ้าง ถลายไปบ้างเพราะเงิน เงินงานทุกอย่างมันก็ต้องอย่างว่านั่นแหละหลวงพ่อเออเอารับทราบ แต่ถึงยังไงก็ พยายามให้อยู่ในวงนี้เพราะว่า เราไม่ใส่เงินงบประมาณแผ่นดิน ขนาดเงินงบประมาณแผ่นดินเคยเห็นไหมล่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่มันยังไม่ออกอยู่ พ่นน้ำลายใส่กันอยู่ในรัฐสภาก็พอแรง กว่าจะออกได้ตั้งห้าหกเดือนเนี่ย ครึ่งค่อนปีไปแล้วนะ เงินงบประมาณแผ่นดินจึงจะออก เนี่ยแหละขนาดงบประมาณแผ่นดินมันมีอยู่แล้วก็ยังออกยากใช่ไหมล่ะ อันนี้เงินของหลวงพ่อเนี่ยจะไหลลื่นเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะเงินเงินอยู่ในกระ มันเงินอยู่ในกระเป๋าศรัทธาญาติโยม กว่าจะควักกระเป๋าออกมาได้คนละห้าคนละสิบคนละร้อยละพันละหมื่นละแสนเนี่ยโอ้ไม่ใช่ธรรมดา เออพอเศรษฐกิจอย่างนี้อีกต่างหากนะ อันนี้หลวงพ่อเราเราก็กล่าวให้พวกเราได้คิดทุกคน พวกให้พวกเราผู้เกี่ยวข้องได้คิดทุกคนทุกคนได้คิดนะ พอหลวงพ่อคิดอย่างนี้จึงเรายังกล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายได้ฟังนะ แล้วก็พร้อมกัน เรื่องวัตถุ ที่เราจะสร้างก็คือวัตถุนะเป็นรูปธรรม รูปธรรมแต่พูดที่เราต้องการมุ่งหวังจริงๆในหลักของพุทธศาสนานี่คือนามธรรมนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ตัวนี้ตัวนามธรรมเนี่ย มันไม่ใช่ของง่ายแต่ก็ไม่ใช่ของยาก แต่โดยมาก ถ้ามีบุญวาสนาบารมี เก่าแก่เกื้อกูลหนุน มันต้องอาศัยได้หลายฝ่ายหลายๆเรื่อง อย่างพระพุทธเจ้าของเราไม่ใช่ว่าจะ ปุบปับมาได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทีเดียวไม่ใช่ พระองค์ก็ว่าได้บำเพ็ญมาถึงสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป บำเพ็ญต่อเนื่องมาเป็นลำดับลำดับก่อนจะมาถึงจุดนี้ สรุปแล้วคือก่อนที่จะได้เป็นเศรษฐีเนี่ย ก็ต้องเก็บหอมรอมริบมา ทำมาค้าขายมาจนเก็บขึ้นมาแล้วก็ เดินถูกช่องถูกช่องถูกทาง ก็ได้เป็นเศรษฐี นี่ก็เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทุกองค์อย่างพระ สารีบุตรโมคคัลลานี่ก็บำเพ็ญมาสองอสงไขย กำไรแสนมหากัปเหมือนกัน พระเสพระเถระ ที่บำเพ็ญอชิติมหาสาวกอชิติคือสาวก ลองลงมาจากพระโมคคัลลาสารีบุตรอชิติ สาวกแปดสิบองค์ อันนี้ก็บำเพ็ญมาหนึ่งอสงไขยเหมือนกัน ที่จะได้ตัดที่จะได้ บรรลุธรรม จะได้เป็นพระอรหันต์ นี่แหละสรุปแล้วก็คือ ผู้ที่จะได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลนะ ไม่ใช่ว่าปุบปับมาก็จะได้ทีเดียวก็ก็ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นบำเพ็ญไปเรื่อยๆแต่ว่า ก็มีคนถาม ถามพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าข้านะ ผู้ที่จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ต้องบำเพ็ญ คุณงามความดีมาเสียก่อนทั้งหมดใช่ไหม พระพุทธองค์บอกว่า ไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าว่าพิกภัยก็ตาม อยู่ในสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม อันใดอันหนึ่ง อยู่ในกายก็ได้เวทนาก็ได้ในจิตก็ได้ในธรรมก็ได้อันใดอันหนึ่ง โดยที่ไม่มีการพลั้งเผลอ เขาสามารถที่จะได้สำเร็จได้ภายใน อย่างน้อยเจ็ดปี อย่างที่ว่าไม่ได้บำเพ็ญมาก่อนเอาแล้วแข่งเอาเพ่งอย่างเต็มที่เลย เจ็ดปี ถ้าว่ามีบารมีอยู่บ้างเจ็ดเดือน ถ้ามีบารมีอย่างเต็มเปี่ยมไปเจ็ดวัน เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ทีนี้ เรามาพิจารณาดูที่นี่การที่พระพุทธองค์บอกว่า อยู่ในสติปัฏฐานสี่ ขนาดไหน ท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าเหมือนกับ พวกเรา มีโทษประหารลักษณะอย่างนั้นนะ โทษตัดคอนะพวกทหารโทษประหาร นักโทษโทษประหาร ทีนี้เขาเอาน้ำมันงา น้ำมันน้ำมันงาหรือน้ำนะใส่ในขัน ขันน้ำนะ เต็มเปี้ยมันเอาไป เออเต็มเปี้ยแล้วกันนะ เออทีนี้ก็ ให้เดินไปในทางครุขระ เออ เออประมาณหนึ่งกิโลนะ สมมติว่านะ ประมาณหนึ่งกิโล ทางครุขระทางเดินไป แต่ไม่ให้น้ำ ไม่ให้น้ำน้ำนั้น หลุดหล่น ไม่ให้น้ำนั้นเฟื่อดหล่นลงมา ถ้าหากว่า น้ำหล่นเมื่อเมื่อไหร่แปลว่าคอขาดไป เพชฌฆาตเพชฌฆาตเนี่ยถือดาบจ้องตามหลังอยู่กันเถอะ ถ้าเดินไป เดินไปไม่ให้น้ำ น้ำมันเฟื่อดออกมาถ้าน้ำเฟื่อดออกมาคอขาดมันไป ขนาดละสติปัฏฐานสี่ จึงจะได้สำเร็จมรรคผล คล้ายๆกับว่ากำหนดดูจิตใจตัวเองไง ไม่ให้เผลอกำหนดลม กำหนด จับลมหายใจเข้าออกรู้หายใจเข้าออก ให้เห็นอันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอด ไม่ให้เผลอไปที่อื่นให้อยู่ในลมหายใจเข้าออกตลอด ไม่เผลอ ถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนแล้วก็เจ็ดวัน สามารถที่จะได้ เป็นเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าว่าเผลอเนี่ยแปลว่าขาด แปลว่าขาด ไม่ต่อเนื่องไม่สืบเนื่อง นี่แหละ เรามานั่งภาวนาเพียงห้านาทีสิบนาทีมันจิตใจมันยังบังคับไม่อยู่รอบโลกจักรวาล ไปที่ไหนต่อไปที่ไหน <laughs> ไปอังกฤษไปอเมริกาไปยุโรปไปประเทศไหนต่อประเทศไหนร้านอาหารอาหารที่ไหนต่อที่ไหน เพราะนั้นแต่ที่จะให้จิตใจเน่งอยู่ในสติปัฏฐานสี่เนี่ย มันไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันนะแต่พูดมันพูดได้นะ แต่การจะปฏิบัตินั้นโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะลูกหลานทั้งหลายนะอันนี้ก็เราเราเก่าๆให้พวกเราฟัง ที่มีโอกาสไหมพระพุทธเจ้าว่ามีโอกาสถ้าว่าพูดที่ มุ่งมั่นมุ่งหวังตั้งใจจริง อยู่ในสติปัฏฐานสี่ไม่มีการพลั้งเผลอ ไม่ถึงไม่เกินเจ็ดปี เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดวันนะ อันนี้ก็คือผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีน้อยนะ ถ้าบ่มีบุญบารมีบุญบารมีมากอยู่แล้วก็ท่านก็สำเร็จนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม ถึงจะมากหรือน้อยก็เป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกๆท่านจะต้องบำเพ็ญ สั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของตนเอง เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเรื่องทานบ้างเรื่องศีลบ้างเรื่องภาวนาเบื้องสร้างคุณงามความดีบ้าง คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมันดีบ้างใส่ตนเอง เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเป็นอุปนิสัยจากนั้นก็เต็มตื้นขึ้น เหมือนกับพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ที่ท่านบำเพ็ญมา อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวพระพุทธเจ้าก็สี่อสงไขย แต่องค์อื่นๆบางทีสิบหกอสงไขยก็มีนะแปดอสงไขยก็มี ศรัทธาธิกะปัญญาธิกะพระพุทธเจ้านะปัญญาธิกะ ศรัทธาธิกะนะแปดอสงไขย วิริยะธิกะนะมากสิบหกอสงไขย เนี่ยแหละคล้ายๆการการบำเพ็ญ พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ธรรมดา เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ เพราะนั้นบารมีของคนจึงไม่เหมือนกันแตกต่างกัน เพราะนั้นท่านจึงไม่ให้เปรียบเทียบ บุญบารมีของของใคร แข่ง เรือแข่งแพแข่งความขยันขันแข็งแข่งกันได้ แต่แข่งบุญบารมีเนี่ยมันแข่งกันไปได้ใช่ไหม บารมีบุญบารมีมันต่างกัน การสั่งสมคุณงามความดีมันต่างกันมันมาตั้งแต่ติดภพติดชาติมันต่างกัน แต่แข่งความมันความขยันนี่แข่งได้ แต่แข่งยังไงมันก็สู้เขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะ บุญบารมีของของเก่าของเขานะท่านเขาสร้างมา เต็มเปี่ยมมาแล้วนะ แต่ที่ยังไงก็ตามให้พวกเราทุกๆท่าน ไม่มีใครมองเห็นใคร แต่พระพุทธเจ้าท่านทรงพระชนอยู่นะ อาจจะเข้าไปถามกราบทูลถามโอ้ข้าพระองค์บารมีคนนี้กับคนนี้คนไหนมากกว่ากัน ผู้มีญาณทัศนะท่านคงจะทำนายได้คนจะบอกได้เออ บารมีคนนี้มากกว่าคนนั้นคนนั้นมากคนนี้แต่คนนี้มากทางนั้นแต่คนนั้นมากทางนี้ มันไม่เหมือนกันเนี่ยบารมีแต่ละแต่ละคนเหมือนกัน บางคนก็มากทางทานบางบางคนก็มากทางศีล บางคนก็มากทางฌานสมาบัติอย่างนี้เป็นต้น จากอิทธิฤทธิ์ก็ยังไม่เหมือนกันใช่ไหม พระอรหันต์ก็ยังไม่เหมือนกันอีกพระอรหันต์สุขวิปัสสโก บำเพ็ญใช้ปัญญาพิจารณาตัดกิเลสได้เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน สุขวิปัสสิโก เตวิชโช สละพิญโย ปฏิสัมพิทัปปัตโตนะ อันนี้ก็คือพระอรหันต์มีอยู่สี่จำพวก จำพวก ปฏิสัมพิทัปปัตโตเนี่ยเหาะเหินเดินฟ้าได้ดำดินบินบนได้แสดงฤทธิ์ได้ พระอรหันต์สามจำพวกนะเข้าฌานสมาบัติได้เขาเข้าฌานเจ็ดวันได้นะ เตวิชโชสละพิญโยปฏิสัมพิทัปปัตโตนะ แต่สุขวิปัสสโกเนี่ยเป็นพระอรหันต์ ชำระกิเลสเป็นพระอรหันต์แต่ไม่มี ไม่มีญาณทัศนะไม่มีฌานแต่ว่าตัดกิเลสรู้ว่ากิเลสภายในใจของตัวเองหมดหมดจดใจของเราบริสุทธิ์ เป็นพระอรหันต์ แต่ไม่มีอิทธิฤทธิ์ ไม่ไม่สามารถที่แสดงอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชได้ สุขวิปัสสโก แต่สามองค์เตวิโชสละพิโยปฏิสัมพิทัปปโตนั้นทั้งสามนะ เข้าฌานสมาบัติได้เหาะเหินเดินวายได้ดำดินบินบนใบอันนี้ก็คือในตำราที่ท่านได้ตรัสได้กล่าวเอาไว้นะ แต่ที่ยังไงก็ตามเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วนะ เหมือนกับน้ำ ไหลจาก แม่น้ำเยงซีเจียงแม่น้ำหงโฮ แม่น้ำสารวินแม่น้ำโขงแม่น้ำ บูไนแม่น้ำใน แค่ตกลงถึงทะเลแล้วก็คือเป็นน้ำทะเล ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าน้ำ สายนั้นน้ำสายนี้ ถึงน้ำทะเลก็คือน้ำทะเล ตรงน้ำทะเล อันนี้ก็เหมือนกัน ถึงพระอรหันต์ทั้งสี่จำพวก สุขวิปัสสโกเตวิโชสระพิญโยปฏิสัมพิทัปปัตโตก็ก็จริง แต่พอนิพพานไปแล้วเข้าสู่นิพพานแล้วก็เหมือนกับเขาอยู่เข้าสู่ เหมือนน้ำทะเลพระพุทธเจ้าก็อยู่ในอยู่ในอยู่ในในในระนาบเดียวกันกับพระสาวก คือความบริสุทธิ์จุดนั้นคือเสมอกันเหมือนกับน้ำทะเล ไม่ได้แยกว่าน้ำ มาจากถิ่นไหน อันนี้พระพุทธเจ้าอยู่เกรดนี้พระสาวกอยู่เกรดนี้นะ ในตำราที่ท่านพูดอย่างคือพระอรหันตสาวกนะคล้ายๆว่าอยู่ในอยู่ในระนาบอยู่ในอยู่เขตอันเดียวกัน อันนี้ก็คือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์หลุดพ้นของพระอรหันต์พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านะ แต่ถึงยังไงก็ตาม พวกเรา ทุกคนก็ยังว่านะนะยังไม่ถึงจุดนั้นก็ต้องสงสัย สงสัยไว้ก็ดีเหมือนกันนะ สงสัยนะคือปัญญา แต่อย่าไปสบวิตกเท่านั้น ถ้าวิตกกังวลอันนั้นไม่ดีเดี๋ยวเป็นบ้า วิตกกังวล ถ้าสงสัยนะธรรมดาการสงสัยนะ ต้องศึกษาเมื่อสงสัยแล้วก็ต้องเดินต้องปฏิบัติ ให้หายสงสัย เมื่อปฏิบัติรู้จริงเห็นจริงแล้วหายสงสัยนะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรในเสน่ห์นะ พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัต ติโต สัพพะเวรมาติกันโต นิพ บุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากาเต
อาจาราสุปฏิทิตา
สีลัญจายัตตะกัญญานังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัตตทิอุชูภูตันจดัตนัง อาดาเลโตติตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสมาสถานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัตนัง อานุยุนเชทเมธาวีสารังบุทธนาสาสนันติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา